ยาทาสำหรับสิวและเครื่องสำอางที่ใช้กันโดยทั่วๆไปนะครับเพราะว่าส่วนนี้เป็นส่วนที่คนไข้ต้องนำไปใช้เองที่บ้าน โดยส่วนใหญ่แล้วเครื่องสำอางในท้องตลาดไม่มีฤทธิ์ในการป้องกันสิว หรือหากจะมีก็มีเพียงเล็กน้อยนะครับไม่เพียงพอไม่สามารถที่จะป้องกันสิวได้ดี ส่วนยาทานั้นทั่วไปที่นิยมกันอยู่ก็จะเป็นตัว ละลายสิว ทาก่อนล้างหน้า พอทาครบเวลาก็ล้างออกนะเป็นตัวละลายสิวอุดตันทาก่อนล้างหน้า อีกตัวก็จะเป็นตัวเจลฆ่าเชื้อสิวใช้ทาหลังล้างหน้า สองตัวนี้นะครับให้ผลในการรักษาประมาณหนึ่งนะได้ระดับหนึ่ง แต่ส่วนใหญ่แล้วคนไข้ก็ยังคงมีสิวอุดตันและก็สิวอักเสบขึ้นอยู่เรื่อยๆในบางรายก็สะสมมากขึ้นเรื่อยๆตามลำดับ ในที่สุด ก็ต้องกลับไปรักษาโดยหลายวิธีร่วมกันอีก จะเป็นการกินยาทรีทเมนต์เลเซอร์เจาะกดต่างๆอีกนะฮะ ก็จะเป็นวงจรอย่างนั้นนะครับ เมื่อเล็งเห็นปัญหานี้ ทางคลินิก จึงได้คิด ยาทาสิวและเครื่องสำอาง ที่เป็นสูตรเฉพาะสำหรับคนเป็นสิว ได้ทดสอบทางคลินิกแล้วให้ผลดีในการรักษากว่าแบบเดิมนะฮะ รวมทั้งเครื่องสำอางก็มีฤทธิ์ในการป้องกัน การเกิดสิวได้ดีกว่าเครื่องสำอางทั่วๆไปนะฮะ ก็อยากให้ทดลองใช้กันดูถ้าสนใจก็ลองใช้กันดูนะครับไม่มีอันตรายอะไร การทายาบ่อยๆนั้น เพื่อป้องกันสิวดีกว่าการที่ต้องกินยาบ่อยๆเพื่อรักษาสิว เพราะว่าการกินยาบ่อยๆนั้นจะมีผลข้างเคียง มากบ้างน้อยบ้างนะครับ ผลข้างเคียงที่มากๆอันตรายผมก็ได้ทำเป็น ได้โพสต์ลงมาให้ ได้อ่านกันแล้วนะครับก็ลองศึกษาดูนะฮะส่วนยาทานั้น ใช้มากเกินไปอาจระคายเคืองบ้างผิวแดงผิวลอกเป็นขุยบ้างลดการใช้ลงเดี๋ยวก็หายนะฮะแต่ถ้าใช้น้อยเกินไปการรักษาสิวก็อาจจะไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับ แต่ก็ ไม่ได้มีอันตรายอะไรร้ายแรงนะฮะ การใช้ยาทาหรือว่าเครื่องสำอางสูตรสำหรับสิวนั้นให้ใช้เป็นประจำนะครับถึงจะสามารถป้องกันสิวได้ดี มีผลอย่างอื่นด้วยนะครับนอกจากในการป้องกันสิวแล้วทำให้ผิวพรรณผุดผ่องเรียบเนียนขาวด้วยนะครับ สามารถที่จะช่วยลบรอยดำเล็กๆน้อยๆได้ด้วยนะฮะ วันนี้คงได้ประโยชน์นะครับ ในการ แนะนำ เรื่องการรักษาสิวที่ดีและปลอดภัย ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็ กดแชร์ให้คนอื่นด้วยนะครับถ้าชอบก็กดไลค์ มีปัญหาปรึกษาเข้ามานะครับจะตอบให้นะครับ รักษาสิวจนท้อใจอย่าเพิ่งหมดหวัง ลอง ใช้ผลิตภัณฑ์คลินิกหมอชัยวุฒิดูสำหรับวันนี้สวัสดีครับ